สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงลัคนาราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 65 นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 เมษายนถึง 20 พฤษภาคมนะคะ ลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคม 65 นะคะ ดาวมฤตยูก็ย้ายเข้ามาราศีพฤษภแล้วเรามาดูว่า คนราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งดังนั้นเนี่ยก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์นะคะ ดาวมฤตยูจรเข้าก็ใช่ว่าจะให้โทษกับทุกๆคนเสมอไปนะคะบางคนก็ตรงกันข้ามนะให้เป็นผลดีคือล้างกรรมเก่าเริ่มชีวิตใหม่เลยก็มีนะ มฤตยูมีทั้งดี มีทั้งให้คุณและให้โทษนะไม่เหมือนราหูนะ ให้แต่โทษ คุณไม่ค่อยมีนอกจากคนนั้นถูกโฉลกกับงานพวก งานเถื่อนๆนะคะ ขอจิบน้ำไปด้วยนะคะ เอาละค่ะเรามาดูเรื่องราวชีวิตของคุณนะคะความรักการงานการเงิน สุขภาพในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ3ถ้วย1เหรียญ The Strength The World โอ้ The Chariot แสดงว่า มฤตยูเนี่ยจรเข้า ทับ ราศีพฤษภในรอบนี้ให้คุณแก่คุณมากๆเลยนะดูสิไพ่เปิดขึ้นมา5ใบแรก ไม่มีตัวเสียเลย ตัวดีหมดเลยอ่ะหนึ่งก็คือคุณอาจจะได้บุตร ใครที่ปรารถนาจะได้บุตรก็จะได้บุตรนะคะ บางคนอาจจะได้มีการเฉลิมฉลองในเรื่องของการถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ก็ได้นี่การถูกรางวัลน่ะถูกหวยถูกอะไรแบบนี้ค่ะบางคนอาจจะเฉลิมฉลองการได้ไปรับตำแหน่งใหม่ในต่างถิ่นแดนไกลหรือเฉลิมฉลองการได้ไป เขาเรียกว่าไงไปโยกย้ายถิ่นฐานไปต่างถิ่นแดนไกลนะคะบางคนอาจจะได้ไปเที่ยวรอบโลกนี่ถูกลอตเตอรี่ก็เลยไปเที่ยวรอบโลก มีความสุขนะคะ คุณอาจจะมีอำนาจมีบริวารขึ้นนะคะในเดือนสิงหาคมนี้คืออะไรที่คุณ ตั้งความหวังไว้และได้สร้างเอาไว้นะคะหรือว่าก่อนหน้านั้นมันจะมีอุปสรรคอะไรก็ตามเหมือนว่าพอ มฤตยูเข้าคุณปุ๊บเนี่ยมันทำให้ชีวิตคุณให้คุณขึ้นมากับคุณในทันทีเลยอะจากที่มันไม่ดีไม่ดีมันพลิกกลายเป็นดีทุกด้านเลยนะคะ ตัวคุณเองก็จะมีโชคลาภแบบเนือนๆนะใครปรารถนาจะได้บุตรก็ได้บุตรนี่ใครปรารถนาอะไรก็ได้สิ่งนั้นเลยจริงๆนะ บางคนปรารถนาอยากได้คู่ต่างถิ่นแดนไกลได้ไหมได้ ปรารถนาอยากจะได้มีงานมั่นหมายกับแฟนได้ไหมได้อีกดูสิแค่ไพ่5ใบแรกขึ้นมาก็แทบจะทำนายจบแล้วไม่ต้องทำนายต่อแล้วก็ได้มั้ง <laughs> มันคือสุขสมหวังทุกด้านนะมันเหมือนกับว่าเนี่ย The World อะ The World คือการเริ่มต้นที่ผ่านพ้นมา21ใบแล้วในไพ่24คือคุณผ่านพ้นอุปสรรคเรื่องราวชีวิตโอ้โหบุกน้ำลุยไฟลงเหวปีนเขา สารพัดมาเรียบร้อยแล้วแล้วมันจบสิ้นกรรมตรงนั้นแล้วจากนี้ไปคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตที่สุขสมบูรณ์ในทุกๆด้านจริงๆอะค่ะ คืออยู่แบบสุขสบายอะ แล้วว่าเราไม่ต้องดูต่อแล้วเราจบแค่นี้ดีไหม ราศีพฤษภ มันดีแล้วไงแต่ก็ให้ไพ่เล่าเรื่องสักนิดนึงอะเนาะ นะเดี๋ยวจะรู้สึกว่ามันสั้นเกินไปแม่หมอมันเพิ่งจะยังไม่5 นาทีเลย <laughs> เนอะ โอ้โห8ไม้เท้าอีก มา โอ้ย Knight of Pentacles อีกโอ้โห The Empress อีก โอเคเดี๋ยวแม่หมอขอเปลี่ยนราศีแป๊บนะไม่อยู่ราศีสิงห์แล้วขอมาอยู่ราศีพฤษภแป๊บได้ปะ เคยย้ายได้ไหมเนี่ย <laughs> 6 ดาบ7 เหรียญ จากที่ดีอยู่แล้วเนี่ยก็มีไพ่ดีเสริมเข้ามาอีกนี่บ่งบอกว่าคุณไม่ใช่รวยธรรมดานะเว้ยคุณเป็น คุณนายอ่ะเศรษฐีนีอ่ะคุณนายอ่ะค่ะคุณรู้จักคุณนายใช่ไหม The Empress อ่ะเป็นราชินีอ่ะค่ะสุขสมหวังในทุกด้าน The Empress กับ3ถ้วยนี่มาบ่งบอกนะว่าคุณจะได้บุตรอาจจะได้บุตรสาวนะคะได้บุตรสาวสมใจหวังบุตรดีบุตรเป็นอภิชาติบุตร บุตรเป็นคนที่ค้าขายเก่งความคิดเก่งทันโลกทันคนทันสมัยนะคะ แล้วคุณอาจจะได้แบบไม่คาดคิดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะได้ในเดือนสิงหาคมนี้คุณตั้งคำตรงตั้งคำไว้เลยนะว่าไม่คาดคิดเอาไว้เลยนะคะทุกเรื่องราวที่คุณจะได้คือแบบได้ปุบปับได้แบบไม่คาดคิดแล้วในเป็นไปทางที่ดี 100% นะคะ 100% ในทางที่ดีนะเนี่ย เห็นป่ะบอกแล้วว่าคุณอาจจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะคะจนได้เป็นเศรษฐีนีแบบ เขาเรียกว่าอะไรเดียว มีโภคทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ อริยทรัพย์คุณก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีไพ่ใบนี้คืออริยทรัพย์ก็มีนะเป็นคนที่ใจดีเมตตา อบอุ่น ไปที่ไหนใครก็รักอยู่ที่ไหนที่ตรงนั้นก็เจริญรุ่งเรืองเหมือนคุณเป็นแหล่งเป็นคนที่พาความเจริญรุ่งเรืองไปในทุกๆที่ที่คุณไปแสดงว่าคุณต้องเป็นคนมีศีลมีธรรมคุณต้องเป็นคนที่จิตใจดีถูกปะ คุณต้องมีอิทธิพลน่ะเห็นไหม The Strength แน่นอนคุณมีอำนาจบารมีในตัวเองมีอิทธิพลที่จะไป ไปดึงดูดผู้คนนะคะให้รักใคร่คุณแล้วยอมที่จะ เวลาคุณเหมือนพูดอะไรไปเขาก็ฟังคุณน่ะคุณสมมติว่าคุณเป็นตัวอย่างในการปลูก ผักปลอดสารพิษหน้าบ้าน พอคนในหมู่บ้านเห็นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยดีมันได้กินนะมันทุกคนก็จะปลูกตามคุณจนแหล่งหมู่บ้านนั้นนะเป็นแหล่งที่เขียวขจีอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารแบบนี้ค่ะเนี่ยคือตัวของคุณนะ แล้วเขาบอกว่าเห็นไหมอย่างที่แม่หมอบอกแล้วว่าคุณอาจจะได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนบางคนอาจจะได้โยกย้ายถิ่นฐานน่ะโยกย้ายถิ่นฐานน่ะไปกับคนรักของคุณก็ได้นะคะหรือโยกย้ายถิ่นฐานไปเพราะว่าการงานน่ะ มันได้ขยับขึ้นหรือโปรเจกต์ของคุณมันสุขมันสำเร็จสมบูรณ์ หรือว่าได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆที่แบบโอ้โหมันจะนำความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองมาให้คุณมากๆเป็นผู้นำระดับสูงสูงเลยอ่ะ คุณก็อาจจะมีการเดินทางข้ามแดนไปทำงานในองค์กรนั้นๆไปแล้วก็เงินโคตรดีอีกนะคะมีชีวิตที่อยู่สุขสบายอ่ะใครที่เล่นหุ้นค่ะเงินในธนาคารคุณไม่ต้องห่วงนะคะหุ้นจะกระเตื้องขึ้น เงินคุณจะไหลมาเทมาจากที่ธนาคารมันแฟบๆแล้วตอนนี้ธนาคารมันจะเริ่มเข้ามาแบบชนิดที่ว่าเต็มอื้อๆเลยค่ะเนี่ยเต็มอื้อๆจริงๆนะหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญกับ The Empress นี่ คือแบบถ้าคุณซื้อลอตเตอรี่อะไรยังไงก็คอมเมนต์มาบอกแม่หมอด้วยนะคะคุณราศีพฤษภนะเราต้องแบ่งปันกันนะคะเข้าใจไหมเราต้องแบ่งปันกันพอดีแม่หมอไม่เคยถูกหวยถูกลอตเตอรี่ใดคุณมีเลขเด็ดอะเขาองค์เขาไม่ให้แม่หมออะคุณมีเลขเด็ดคุณต้องไม่ลืมแม่หมอนะคะ <laughs> นะอย่าลืมบอกกล่าวกันด้วยนะเพราะคุณจะได้รางวัลใหญ่เนี่ยชีวิตจะอุดมสมบูรณ์ได้ท่องเที่ยวทั่วโลกอ่ะ คุณไปท่องโลกไหนบ้างประเทศไหนบ้างก็อย่าลืม ถ่ายรูปโชะ มาลงใน YouTube ในคอมเมนต์ให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะเผื่อแม่หมอจะได้ไปท่องเที่ยวกับ คุณในโลกแห่งความฝันและจินตนาการเนาะ คู่ของคุณก็จะมาแบบไม่คาดคิดนะคะจะมีการติดต่อสื่อสารกันทางออนไลน์นะคู่ของคุณเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนามีความแตกต่างกับคุณวัยที่แตกต่างกันมาก10 20 30 ปี40 ปีเลยก็ได้ เด็กกว่าหรือแก่กว่าก็ได้นะ สลับตัวตนได้นะคะไพ่ชุดนี้ <coughs> เขาจะทักคุณมาแบบปุบปับแล้วเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณ <coughs> พร้อมกับหอบเงินหอบทองมาหาคุณและมาขอมั่นคุณก็ได้ขอมั่นขอแต่งงานก็ได้แล้วดีไม่ดีคุณอาจจะมีลูกด้วยกันเลยก็ได้นะไวโคตรอ่ะ ก็ไพ่มันออกมาแบบนี้แม่หมอก็อ่านตามนี้เนาะ จบแล้วไหมพฤษภมันดีเลิศแล้วอ่ะ <laughs> ว่า5 ใบดีแล้วนะพอเปิด10 ใบดีขึ้นมาอีกเดี๋ยวดูต่ออีกสักหน่อยหนึ่งนะคะมาเรื่องราวชีวิตของคุณสักนิดนึงก็ได้เนาะอันนี้คือบ่งบอกอนาคตคุณนะที่คุณจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ เขาบอกว่าอดีตนะคุณอาจจะรู้สึกเจ็บป่วยไม่สบายใช่ไหมอดีตคุณอาจจะพลัดพราก <coughs> คุณอาจจะเป็นคนที่เดินทางตลอดเวลาอดีตความรักคุณอาจจะมีการหย่าร้างกันไปก็ดีมีการจบสิ้นกันไปก็ดีมีการไม่สมหวังข้อดีนะคะสิ่งเหล่านี้กาลเวลาเนี่ยมันได้พัดผ่าน ความไม่ดีเคราะห์ของคุณไปกับทะเลไปกับกาลเวลาเรียบร้อยแล้วคุณจะมีรักครั้งใหม่เข้ามารักที่โรแมนติกนะคะรักที่โรแมนติกต้องบอกว่าโรแมนติกคนคนนี้เป็นคนที่สะอดสะองถ้าเป็นผู้หญิงก็สะอดสะองผู้ชายก็สะอดสะองเหมือนกันคือเจ้าสำอางเหมือนกันนะคะ ที่สำคัญน่ะไม่ลืมคำว่าเศรษฐีนีนะคะยังไงยังไงก็ตอกย้ำกันนะเศรษฐีนีและตอกย้ำ The Star นะคะได้ เริ่มชีวิตใหม่จริงๆในทุกๆด้านนะ The Star กับ The World นี่คือเหมือนกับจบบริบูรณ์ในสิ่งที่มันไม่ดีเก่าๆไปแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ทุกๆอย่างเลยนะโอ้โหราศีพฤษภมฤตยูเข้านี่ให้คุณแบบว่า 100% น่ะจากที่มันไม่ดีพลิกขึ้นมาเป็น 100% ที่ดีเลยอะค่ะ ให้คุณมากๆเลยให้คุณตอบคุณมากๆแม้แต่สุขภาพคุณก็ยังจะฟื้นนะสุขภาพ The World คุณจะกลับมาแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยด้วยอะ ดูอีกสักสำรับหนึ่งไหม เผื่อสำหรับบางคนยังตกหล่นไม่ได้พูดถึงนะคะ มันครบหรือยัง เอ๊ะมันน่าจะยังมีอยู่เนาะน่าจะยังมี เอาเป็นว่ามฤตยูนี้คุณอ้าแขนรับนะคะรีบๆอ้าแขนรับจุดธูปรีบเชิญเข้ามาเลยก็ได้มันให้คุณกับคุณมากๆเลยนะคะสิ่งที่ดีกับคุณมากมายเลยอะ เดี๋ยวแม่หมอจะไปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านหน่อยว่า ขอขยับขยับขยับมาแอบในราศีพฤษภสักพักได้ไหม <laughs> เพราะรู้สึกว่าดีเหลือเกินดีทุกด้าน เดี๋ยวแฟนคลับบอกถ้าได้หนูขอด้วยนะ <laughs> ทุกราศีมากันหมดมาอิงแอบราศีพฤษภกันเถอะ มาดูซิว่ามีเรื่องอะไรจะเล่าต่ออีกสักหน่อยหนึ่งไหมQueen of Cup นะคะ The Hermit อ๋อ5ไม้ Two of Cup มาคุณคู่ twin flame อีก2เหรียญ เขาบอกว่าก่อนหน้านั้นนะพวกคุณในความสัมพันธ์อาจจะมีการทะเลาะกันใช่ไหมก่อนหน้านั้นพวกคุณความสัมพันธ์อาจจะมีการขัดแย้งกันหรือก่อนหน้านั้นพวกคุณความสัมพันธ์อาจจะเป็นแบบไปไปมามายังไม่ชัดเจนมามาหายหายมามาหายหายน่ะคุณก็ต้องแบบนิ่งๆสงบสงบต่างคนต่างนิ่งนิ่งเนาะ นั่งรอคอยกันและกันน่ะ มันมีอุปสรรคอะไรก็ไม่รู้แหละแต่พวกคุณไม่ได้ขาดจากกันนะคะยังติดต่อสื่อสารกันมาจะเจอเรื่องวิบากกรรม โดนกีดขวางโดนมารผจญอะไรก็ช่างเถอะพวกคุณนั้นใจสื่อถึงกันเพราะพวกคุณเป็นคู่ twin flame กัน อยู่ต่างถิ่นแดนไกลแค่ไหนใจก็สื่อถึงกันและก็ยังติดต่อไปไปมามาไม่ได้เลิกขาดกันนะคะ เขาบ่งบอกว่าตัวคุณนะอาจจะเป็นผู้บริหารระดับสูงเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมีภูมิปัญญาที่สูงนะคะมีความมั่นคงในจิตใจเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไงอะแก่ประสบการณ์อะคุณแก่ประสบการณ์นะอาจจะเป็นครูบาอาจารย์หรือผู้บริหารระดับสูงเนาะบางคนเนี่ยถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็สวยสวยบอกเลยคุณเป็นผู้หญิงที่สวยสวยและเก่งและรวยนะคะที่แน่ๆความรัก True Love ค่ะ True Love คู่ twin flame คู่ที่ได้แต่งงานนะไพ่มาบ่งบอกความชัดเจนนะคะมฤตยูเข้าคุณได้แต่งงานมีลูกแน่นอน หนึ่งดาบ สี่ไม้เท้าอ่ะคุณ สี่ไม้เท้ากับ True Love คุณจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญคือตกลงปลงใจแต่งงานแต่งงาน ใครแต่งงานในเดือนสิงหาคมราศีพฤษภเนี่ย บอกแม่หมอด้วยนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคลิปของแม่หมอจะไปได้จรไปถึงคนผู้คนได้เยอะแยะขนาดไหนเนาะเพราะแม่หมอเพิ่งมาทำคลิปได้2 เดือนกว่าก็อาจจะผู้ติดตามยังไม่ค่อยได้เยอะยังไม่ค่อยรู้จักก็ยังไงก็ รบกวนแฟนคลับแชร์แชร์แชร์ต่อให้แม่หมอเนาะเผื่อจะช่วยกันส่งบุญต่อถึงคนอื่นๆนะแน่นอนนะคะคุณได้ แต่งงานแต่งงานเน้นและย้ำว่าแต่งงานสุขสมหวังค่ะ มันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตคุณและคุณจะตัดสินใจแต่งงานนะคะ Wheel of Fortune นะคุณอะไรของราศีพฤษภเนี่ย แบบ โชคลาภอ่ะโชคลาภทุกอย่างมันวนเข้ามาหาคุณอ่ะความรักก็คือคู่พรหมลิขิตปะจบแค่นี้ก็ได้เขาบอกจบแค่นี้แหละความรักก็คือคู่พรหมลิขิตคุณนอกจากจะได้โชคลาภเงินทองถูกหวย รวยทรัพย์ คุณยังจะได้อสังหาริมทรัพย์อีกอะดูสิคือโชคลาภมหาศาลมันมาหาคุณถึงประตูบ้านเลยมฤตยูเข้ารอบนี้โชคลาภมาหาคุณถึงประตูบ้านรีบเปิดประตูอ้าแขนรับนะคะโอ้โหมอบช่อดอกไม้โปรยโปรยโปรยดอกไม้โปรยกุหลาบไว้ตรงประตูบ้านนะคะแล้วก็เปิดไฟสว่างสว่างจุดเครื่องหอมชนิดหนึ่งค่ะเอาพลังงานบวกเข้าบ้านนะคะเอาโชคลาภเข้าบ้านให้แต่ไวเลยนะเอาคู่แท้เข้ามาหาคุณแต่ไวเลยนะโอ้ทุกอย่างล้วนดีเลิศประเสริฐศรีนะ ดู Oracle Card อีกสักหน่อยไหม ไหนๆก็ไหนๆนะ คือวันนี้เปิดไพ่น้อยเพราะมันดีหมดเลยราศีพฤษภเลยไม่รู้จะดูอะไรให้อ่ะค่ะมันสุขสมบูรณ์แล้วไงแต่ทีนี้จะเพิ่มความรักให้อีกนิดนึงเพื่อความชัดเจนแต่แน่ๆเลยไพ่สองสำรับบอกว่าคุณจะได้แต่งงาน แล้วก็จะมีลูกด้วยนะ สุขสมหวังอ่ะมีพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างอ่ะ แค่ Wheel of Fortune มานี่ก็กับสี่ไม้เท้ากับสองถ้วยนี่ก็โอ้โหรักแบบชื่นมื่นจนไม่รู้จะชื่นมื่นยังไงละ Free yourself โอ้โห ได้ปลดปล่อยชีวิต ชีวิตนี่อิสระโคตรเดินทางรอบโลกไง บอกแล้วว่าเดินทางรอบโลกอย่างเมื่อกี้เนี่ยค่ะฮันนีมูนอ่ะแค่นี้ก็พอละค่ะ <laughs> ได้แต่งงานได้ฮันนีมูนจะมีอะไรอีกไหมไม่มีอะไรแล้วเนาะ ราศีพฤษภขา ยังไงก็แบ่งปันสิ่งดีๆของคุณนะโชคลาภมหาศาลของคุณที่คุณจะเข้ามาหลังจากที่มฤตยูเข้าทับราศีพฤษภรอบนี้นะ คุณแบ่งปันโชคลาภแบ่งปันสิ่งดีๆที่คุณมีให้กับผู้อื่นนะคะผู้ยากไร้เพื่อเพิ่มบุญบารมีอริยทรัพย์ของคุณเพิ่มไปชีวิตคุณจะพบแต่ความสุขสมบูรณ์นะคะ เป็นคลิปที่สั้นที่สุดในราศีที่ดูมานะเพราะว่า สมบูรณ์ทุกอย่างเลยอะ มันไม่ได้มีอุปสรรคอะไรตรงนี้คืออุปสรรคมันเป็นอดีตที่จบไปแล้วหมดกรรมไปแล้วจริงๆมฤตยูมาทลายกรรมเก่าคุณไปหมดเลยอะแล้วเอาแต่โชคลาภมหาศาลแบบเต็มร้อยมาหาคุณทุกเรื่องเลยอ่ะเปิดประตูอ้าแขนรับนะคะคลิปนี้ใครเข้ามา แม่หมอเคยบอกว่าคลิปทุกคลิปของแม่หมอเป็นแรนดอมนะคะดังนั้นใครที่สัมพันธ์แล้วจิตชอบคลิปนี้แล้วเข้ามาฟังไม่ใช่เฉพาะคนราศีพฤษภนะคะใครที่เข้ามาฟังก็ขอให้คลิปนี้เป็นของคุณนะคะรับพลังงานหน้าไพ่ไปได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ